พอปี สองพันห้าร้อย นะคะ ประมาณ สองร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ดีขึ้นนะคะ ก็พัฒนาโรงเรียนนะคะ เด็ก เด็กก็ได้พัฒนานะคะ พัฒนานะคะ โดยการนะคะ ให้นักเรียนเดินกันเป็นกลุ่มในตอนเช้านะคะ เดินมาเป็นกลุ่มชื่อสิงห์กระทิงแรดวัวควายก็ตั้งชื่อกันมานะคะ ก็เดินกันมาแต่เช้าวันเข้าแถวกันมานะคะ เด็กที่อยู่ หมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็เดินตามคันนามา รู้สึกว่าเด็กจะมีความสุขนะคะ ที่เดินมาเป็นพร้อมกันนะคะ ก็เข้ามาในโรงเรียน ก็เอากระเป๋าเข้าไปเก็บสัมภาระเข้าไปเก็บในห้อง เด็กก็ จะออกมาทำหน้าที่ของนะคะของตัวเองนะคะ โดยการ นะคะ แบ่งกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มบริเวณโรงเรียนของตัวเองนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำก็ทำห้องน้ำไปนะคะ เด็กก็ทำความสะอาดไปนะคะ ก็ช่วยกันไปขึ้นเสาไอ้ขึ้นขึ้นเคารพไอ้ขึ้นโรงเรียนก็เคารพธงชาติ ร้องเพลง